เสียงนี้อาจฟังดูคุ้นๆ เหมือนเสียงของใครสักคนในหัวเรา เพราะนี่คือ Jolly Swipe Podcast สั้นๆ ที่เริ่มต้นแบบแอบฮา แต่จบลงแบบเธอจ๋า ฉันเข้าใจหัวใจตัวเธอละนะ เคยไหมคะ มีคนพูดขอโทษ แล้วเราก็ยิ้มให้นะ แต่ในใจคือ โอเค ฉันให้อภัย แต่ฉันจำได้หมดเลยนะ ว่าเกิดอะไรขึ้นตอนนั้น ใครๆก็บอกว่าการให้อภัยคือการปลดปล่อยตัวเอง แต่ถ้าการปลดปล่อยหมายถึงต้องลืมทุกอย่าง ขอโทษนะ เราไม่ได้อยากสงบด้วยการลบตัวเองทิ้งอ่ะ เราโตมากับแนวคิดที่บอกว่า ถ้าให้อภัยได้ก็ควรลืมให้หมด แต่เอาจริงๆ ทำไมต้องลืมด้วย การจำไม่ได้หมายถึงเรายังโกรธ แต่มันหมายถึงเรายังเคารพความรู้สึกของตัวเองในตอนนั้น บางเรื่องไม่ต้องลืมเพื่อจะไปต่อ แค่ให้มันไม่ทำร้ายเราได้อีก ก็ถือว่าปล่อยวางแล้ว เราเกิดมาในวัฒนธรรมที่เชื่อในการให้อภัยเพื่อนำไปสู่การหลุดพ้น พุทธศาสนาสอนให้ปล่อยวางเพื่อใจจะได้สงบ แต่มันก็มักถูกตีความผิดๆว่า ต้องลืมทุกอย่างถึงจะถือว่าปล่อยได้จริง แต่ในชีวิตจริง การจำไม่ได้ขัดกับการปล่อยวางค่ะ เพราะการปล่อยวางที่แท้จริงไม่ได้แปลว่าไม่รู้สึก แต่มันคือรู้สึกได้โดยไม่ถูกควบคุม เราสามารถให้อภัยได้และยังจำได้ เพราะบางครั้งการจำคือวิธีที่เรารักษาสติและเคารพบทเรียนในชีวิต ยุคนี้คนอาจไม่ได้เชื่อศาสนาเท่าเดิม แต่หลายคนก็ยังเข้าใจคำว่าปล่อยวางในแบบของตัวเอง และนั่นแหละคือความงามของการเติบโต เมื่อศรัทธากลายเป็นการเลือกเข้าใจมากกว่าการเชื่อโดยอัตโนมัติ นักจิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า protective memory คือระบบความจำทางอารมณ์ที่สมองเก็บไว้เพื่อป้องกันเรา ไม่ใช่เพราะเรายังไม่ move on แต่มันคือกลไกเอาตัวรอดของใจ เรามักเข้าใจผิดว่าความจำแบบนี้คือความแค้น แต่จริงๆแล้วมันคือระบบกันโง่ทางใจ ที่คอยแจ้งเตือนทุกครั้ง เวลามีคนพยายามทำให้เราเจ็บเหมือนเดิมอีก ให้อภัยได้คือสิ่งที่สวยงาม แต่ลืมได้ไม่ใช่เงื่อนไขของความสงบ เราไม่ต้องจำเพื่อเจ็บ แค่จำไว้ เพื่อไม่ต้องกลับไปขอให้ใครมาทำให้เราเจ็บอีก ถ้าเคยพูดว่าไม่เป็นไร ฉันให้อภัยแล้ว แต่ในใจยังจำได้ทุกรายละเอียด กดหัวใจเลยค่ะ เพราะเธอไม่ได้ขี้แค้น เธอแค่มีไฟร์วอลทางอารมณ์ที่ดีมาก และนี่คือ Jolly Swipe Podcast ที่เริ่มต้นแบบแอบฮา แต่จบลงแบบเธอจ๋า ฉันเข้าใจหัวใจตัวเธอแล้วนะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย